ปันปันนี่ ปันปัน
หมายเลข118
พี่ฮัน
อ้าวแกง
ไว้คุยกันหาผมใน WeChat นะ
Look Around แล้วการหาเพื่อนก็ง่ายกว่าเดิม
หลงรักเพื่อนสนิทอะทำยังไงดี
เช้าสายบ่ายเย็นก็ยัง I love you
จัดไป
Voice Chat บอกทุกความรู้สึกได้ง่ายกว่าเดิม
ไปไม่ได้อะติดธุระจริง
ติดคอนเสิร์ตของศิลปินในดวงใจอ่ะขอโทษนะ
ทะแดน
video call สดทุกอารมณ์ได้ง่ายกว่าเดิม ความสนุกอีกขั้นของการแชท WeChat